ทำตามขั้นตอนสวมอุปกรณ์ป้องกันปลอดภัยโอเค ทำตามขั้นตอนสวมอุปกรณ์ป้องกันปลอดภัยโอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค
ท่านผู้ชมคะการป้องกันเชิงรุกเพื่อสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าเป็นเป้าหมายสำคัญการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้จัดกิจกรรมตามแผนงานซ่อมแซมและปรับปรุงระบบไฟฟ้าหรือ Zero Outage เพื่อสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าที่หมู่บ้านเมืองเอกจังหวัดปทุมธานีโดยมีคุณอาดุลรามานิโรธรองผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดูแลรับผิดชอบเรื่องระบบการส่งจ่ายพลังงานให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มนะฮะ โดยเฉพาะในพื้นที่อุตสาหกรรมพื้นที่เขตปริมณฑลต่างๆเนี่ยเราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเป้าหมายของเราก็คือในวันนี้ก็คือดูแลโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ของเมืองเอกนะฮะในภาพรวมวันนี้นะฮะเรามีแหล่งจ่ายอยู่3วงจรตอนนี้เราทำการ Preventive Maintenance หรือดูแลเชิงป้องกันวันนี้เราดูแลเรื่องระบบต้นกำลังหม้อแปลง 95 เครื่องนะฮะตอนนี้เรา survey พบนะมีการจุดชำรุดอยู่ประมาณ2เครื่องวันนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนให้เลยนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะดูเรื่องของระบบการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันสัตว์นะฮะที่เป็นตัวส่งผลให้ระบบไฟฟ้าขัดข้องนะฮะเราก็จะติดตั้ง TR 202 พร้อม barrier นะฮะเพื่อป้องกันเพื่อกระรอกหรือป้องกันสัตว์ต่างๆรวมทั้ง snake guard ที่ป้องกันงูด้วยอันนี้ถือเป็นจุดเสี่ยงและจุดสำคัญที่เราต้องดูแลนะฮะและบำรุงรักษาให้อย่างต่อเนื่อง สำหรับหม้อแปลงนะฮะก็ฝากนะในส่วนของพื้นที่ของเมืองเอกเนี่ยจะมีหม้อแปลงผู้ใช้ไฟค่อนข้างเยอะฝากดูแลเรื่องต้นไม้นะฮะที่ละสายไฟนะฮะถ้าพบเห็นแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้เข้าดำเนินการตัดได้เลย
ท่านผู้ชมคะด้านหลังนะคะกำลังจะมีการเปลี่ยนหม้อแปลงค่ะซึ่งหม้อแปลงลูกนี้ต้องบอกว่าเก่าแก่แล้วก็เริ่มชำรุดแล้วนะคะเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่เพื่อสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะได้เข้ามาสำรวจหม้อแปลงในหมู่บ้านเมืองเอกนะคะ 95 ลูกด้วยกันค่ะถ้าพบว่าชำรุดก็จะเปลี่ยนและมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันสัตว์นะคะขึ้นไปสร้างความเสียหายให้กับระบบไฟฟ้าด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคะกระแสไฟฟ้าที่ขัดข้องในหมู่บ้านจัดสรรส่วนใหญ่จะมาจากกระรอกงูขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าจึงได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกระรอกงูขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคะอุปกรณ์ล่อฟ้าตัวนี้นะคะจะขึ้นไปติดตั้งบนเสาไฟฟ้าค่ะเมื่อเกิดเหตุฟ้าแรงฟ้าผ่านะคะก็จะมาลงที่อุปกรณ์ตัวนี้ไม่สร้างความเสียหายต่อระบบไฟฟ้าป้องกันไฟฟ้าดับค่ะซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเข้ามาตรวจสอบระบบไฟฟ้าเชิงรุกในหมู่บ้านเมืองเอกค่ะเพื่อสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้า